สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่สุวรรณภูมินะคะกำลังจะเดินทางไปที่เยอรมนี วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างในการเดินทางเข้ายุโรปนะคะ เอกสารก็คือมีแค่วีซ่าแล้วก็ใบวัคซีนว่าเราฉีดวัคซีนครบแล้ว แล้วต้องมีพวก โมเดอร์นาไฟเซอร์นะคะ ฉีดปนกับไขว้กับวัคซีนจีนได้เลยไม่มีปัญหา ไม่ต้องตรวจ ATK PCR แล้ว แต่มาตรการเข้าไทยยังค่อนข้างยุ่งยากต้องทำ Thailand Pass อยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้อิงจะพาไปชมเลาส์การบินไทย ซึ่งเพิ่งเปิดใหม่ก็คือดูหรูหราขึ้น เดี๋ยวตามมาชมกันค่ะ นี่เลาส์การบินไทยเปิดใหม่นะคะ ก็ดีกว่ารอบก่อน รอบก่อนช่วงตุลาอิงมาจะเป็นแบบอาหารกล่อง ตอนนี้ก็คือมีอาหารร้อน ตอนนี้ร้านเริ่มเปิดเยอะขึ้นแล้วนะคะ ปีที่แล้วอิงมาช่วงตุลาแล้วก็สิงหาสองรอบก็คือปิดเงียบมาก เริ่มมีเปิดเยอะขึ้นแล้ว ทีนี้อยู่ที่เรามิราโซนะคะ ใช้บัตร Priority Card เข้าได้เลย มีก๋วยเตี๋ยวน้ำด้วย แล้วก็มุมขนม ที่นี่จะมีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ ถ้าไปไฟยาวๆก็มาอาบน้ำก่อน รีวิวที่นั่ง BC นะคะ ก็จะมีผ้าห่มให้ อันนี้เป็นชุดผ้าปูที่นอน ยาสีฟัน แล้วก็ครีมทาผิวนะคะ หลังล้างหน้าแล้วนะคะ เราต้องทาบำรุงผิวกันนะคะ เพราะอากาศบนเครื่องคือแห้งมาก เริ่มด้วยครีมตาอะโวคาโดนะคะ ทารอบดวงตาอย่างเบามือพยายามใช้นิ้วนางเนาะ เพราะว่าน้ำหนักมือมันจะเบาที่สุดค่ะ ต่อจากนั้นนะคะเราใช้ครีมมะพร้าวนะคะ เป็น sleeping mask ทาบำรุงก่อนนอน เพื่อช่วยให้ผิวชุ่มชื่น ขาวใส แล้วก็ลดพวกจุดดำฝ้ากระริ้วรอย แล้วก็รอยสิวด้วยนะคะ แต้ม 5 จุดแล้วก็ทายกกระชับนะคะ ทายกขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราใช้ครีมสาหร่ายแดงนะคะ ทาที่คอ ทายกขึ้นเช่นกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใช้ทามือ ทาผิวป้องกันไม่ให้เหี่ยวด้วยนะคะ 3ซองนี้นะคะ ต้องพกพามาเลยทุกทริปเลยค่ะ พกพาง่ายแบบซองกระทัดรัดค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตม.ที่นี่ก็คือไม่ได้ดูเอกสารอะไรเลย ดูแค่ ว่าเรามีวีซ่าอะไรเรียบร้อยไหมเนาะ ไม่ดูวัคซีนอะไรเลย แล้วก็ถามแค่ว่า มาทำอะไร อยู่ที่นี่กี่วันแค่นั้นเองค่ะ ตอนเนี้ยเขาเคร่งครัดเรื่องหน้ากาก ก็คือว่า ต้องเป็นหน้ากากทางการแพทย์ ในอย่างอิงอ่ะก็คือไม่ได้เตรียมมา N95 มา พี่แอร์การบินไทยเขาก็ให้มา1อัน แต่ว่าสังเกตจากคนอื่นก็คือใส่หน้ากากทางการแพทย์แบบปกติได้ไม่จำเป็นต้อง N95 แต่แนะนำพกมาสักนิดดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะบินต่อไปยังเนเธอร์แลนด์นะคะ ระหว่างรอต่อเครื่องนะคะ เราก็แวะเลาส์ ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต ตัวนี้ใช้ Priority Pass เข้าได้เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เดินทางบ่อยแนะนำเราทำบัตร Priority Pass ไว้เลย เพราะว่ามันคุ้มมากเราเข้าเราฟรีค่ะ แล้วก็ก่อนเดินทางให้เราเช็คในแอปนะคะ ว่าสนามบินนี้ มีเล้าไหนที่เข้าได้บ้าง แล้วก็อยู่ตำแหน่งไหนนะคะ ส่วนการเดินทางข้ามระหว่างยุโรป ด้วยกันนะคะ เช่นเยอรมันไปเนเธอร์แลนด์ ก็คือดูแค่ใบวัคซีนว่าเราฉีดวัคซีนครบ แต่แนะนำว่าเราควรฉีด booster มาด้วย เพราะเขาก็ถามถึงนะคะ ถึงเนเธอร์แลนด์แล้วค่ะ เราเรียกรถมารับล่วงหน้าเนาะ แต่ว่าหลังจากเช็คแล้วก็คือถ้าเรียกแท็กซี่ที่เนี่ยก็คือถูกกว่า
In the moonlight, with a part in your hair, I could tell time by the blink in your stare.
ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ โรงแรมอัมสเตอร์ดัม มาริออทโฮเทลค่ะ ก็มีระเบียงก็มองไปเห็นโอทาวนะคะ แต่วันนี้ฝนตก แล้วก็คาดว่าจะตกอีกประมาณ2วัน ก็ถือว่าทำเลโอเคห้องใหญ่ดีค่ะ อันนี้วิวจากระเบียงห้องนะคะ ดีงามมาก ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะปักหมุดพาไปเที่ยวแล้วก็แนะนำของอร่อยกันนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
And I know it's like final freedom, casting demons from my soul. And I know there's a reason for why I'm barely breathing.